อืม อืมงานกระทงแล้วเอาช้างมาลอยกระทงครับนี่ครับ เอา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  นู่นกระทงใหญ่อยู่หน้างานครับ ไปแล้วไปแล้วลอยเสร็จก็ขึ้นไปแล
ตอนนี้ผลคะแนนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
้ว แล้วนี่ครับ
เราก็ได้ที่หนึ่ง
ไปแล้วไปแล้
ที่สอง
วขึ้นแล
ที่สามและรางวัลชมเชยเรียบร้อยแล้วนะคะ
้ ว
เราจะมีรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามและรางวัลชมเชยสองรางวัลนะคะ
เออ
ตอนนี้นะคะก็ได้รับผลคะแนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าขวาน้อยก็มาแล้วแม่ลูก
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมลอยกระทงนะคะ ในปีแรกของเรานะคะ ปีหน้านะคะ ประกวดนางนพมาศคนด้วยนะคะ อายุ สี่สิบปีขึ้นไปนะคะ
นี่ฮะลง
สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือจะเอา ห้าสิบ ปีดี
นี่ลงมาแล้วครับลงปล่อยแล้วครับปล่อยกระทงแล้ว
หรือจะเอาห้าสิบปี เอา ห้าสิบ กว่าๆใช่ไหมคะ เอา หกสิบ
เอ้า
ปี
ให้มาปล่อยกระทงกินน้ำแล้วช้างกินน้ำ
เอาสองคูณร้อยใช่ไหมคะ ให้บวกกันให้ถึงร้อยใช่ไหม ปีหน้านะคะจะมีการประกวด
เออ
อ่าคนลอยกระทงเอ้ยไม่ใช่ นางนพมาพมาศคนด้วยนะคะ อายุ ห้าสิบ ปี สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ
ไปแล้วอันนี้ลอยเสร็จแล้วก็ขึ้นแล้วครับมีการแข่งขันด้วยครับ อ้าวลอยเสร็จก็กลับเพื่อนๆจะได้ลงมั่งครับอันนี้ต่อไปเป็นช้างพลายนะครับ นี่ฮะแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นู่น ไปแล้วผมไปแล้วครับนี่ นี่ มาแล้วอันนี้ลอยเสร็จแล้วก็ขึ้นไว้ข้างบนแล้วครับต่อไปจะเป็นคิวช้างพลาย ช้างพลายนะครับช้างพลายมาแล้ว นะฮะ <laughs> อ้าวน้องอุ้มบุญอุ้มบุญมาแล้วครับอุ้มบุญอุ้มบุญใส่กระทงลงมาเลยครับอ้าวอุ้มบุญ นี่เอากระทงลงมาแล้วครับเนี่ย ยู่ไปเลยยู่ไปเลยยู่ลงเลย นี่อ่ะอยู่ เออ แต่ เอออยู่ลงไปเลยเออ เออ ไปแล้วครับเอานี่อยู่กระทงลงน้ำแล้วมาเนี่ย เอาเอา ไปแล้วอุ้มบุญน้องอุ้มบุญไปแล้ว เออไปแล้วอันนี้ก็อรไทย อรไทยครับพังอรไทย อ้าวอยู่ขึ้นแล้วก็เอาขึ้นมาบัดนี้ขึ้นมา เออเนอะ เนี่ยน้องอุ้มบุญ มามาเอากระทงอุ้มบุญไปแล้วครับ นี่น้องอรไทยครับอรไทย อรไทย อร พังอรไทย นี่แต่เพื่อนๆมากันเยอะเลยเพื่อนๆก็มาเยอะนะครับ อันนี้ เออ เออโน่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 อรไทยครับพังอรไทย จะไปแล้วอันนู้นโอ้โหเล่นน้ำให้กระทงแล้วตีน้ำให้กระทงไปแล้วครับ ตีน้ำให้กระทงลอยออกจากฝั่งฮะ ไปแล้วนู่นออกไปแล้วครับ นี่เพื่อนๆมานะโมก็มานะโม น้องนะโมก็มาด้วยครับนั่นช้าง โมออก อันนี้อรไทยเสร็จแล้ว เออ เออ แล้ว
ร่วมร่วมลอยด้วยกันนะคะ
อ่า เมื่อกี้ลอยเสร็จแล้ว นี่พลายเป๊ปซี่ครับพลายเป๊ปซี่อย่าลงแล้วอย่าลงแล้ว นี่ไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วลงไปแล้ว อืม อืม ไปแล้วไปแล้วลำแล้วลำแล้วลำแล้วเป๊ปซี่ลำแล้ว อืม เป๊ปซี่นะ อันนู้นกำลังจะขึ้นมาเป๊ปซี่ลงไปพลายพลายช้างพลายลงไปแล้ว ตาใส่กระทงตา ฮะ กระทงหน้าสร้างลงไปจุ่มแล้วก็ขึ้น นี่อันนี้ลอยเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวตาคิวตาลงไปเลย เอาใส่กระทงเออเอาหายตาขึ้นไปเลย ตา อย่าไปมันมันมันได้ยินเสียง <laughs> เออไปข้างๆกันโยนลงตา อันนี้ลอยเสร็จแล้วเอาพังเอาละไทยลอยเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วขึ้นมาแล้วใส่ละเสร็จแล้ว
แล้วแล้วครับ
ได้แล้วก็กลับเลยบัดนี้ <laughs> โอ้นะโมมานำเขาอยู่ตัว
อาจารย์นะอาจารย์อาจารย์
เอ้ยสวัสดีครับก่อนครับสวย
ครับผม
นะนะโมมัน นี่คุณยายบัวลอยก็มานำเด้อพี่น้อง นี่กระทงครับกระทง นี่อันนี้พลายขวัญเมืองไปแล้วขวัญเมืองไปแล้ว ขวัญเมืองจะไปลอยแล้ว
ครับ
ถึงเวลาก็โยนลงตามเลยแล้วก็ขึ้นมาเลย เออสร้างลอยมันก็ลอยยังสั่นแหละ เออ ไปเด้อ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 ไปเลยนั่นแหละควายพลายขวัญเมืองลงไปแล้ว นู่นเพื่อนๆเสร็จแล้วครับเพื่อนๆก็มายืนอยู่บนข้างบนเนี่ยไปแล้ว ครับไปแล้วฮะ ลงไปน้ำสระแล้ว อืม นู่นไปแล้วครับลงไปแล้วพลายขวัญเมืองสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายแสนคำกับอิหล่าคำแพงด้วยนะครับสวัสดีครับผม